สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผม Thiwala นะวันนี้เป็นในเกมเศรษฐีกันอีกเช่นเคย ก็สำหรับวันนี้เรามีรีวิวตัวละครตัวหนึ่งที่ <laughs> เมื่อวานก่อนเพิ่งจบมันไปแบบโอ้โหหนักหน่วงมากใครได้ดูคลิปก็น่าจะแบบโอ้โหสงสารมึงจังเลยเกลือจังวะก็ในส่วนตัวละครที่ผมได้มาก็คือตัวยุนรังนะครับ ก็เป็นตัวเน้นสายล้มละลาย ที่ผมไปดูอ่านมามันมี skill เหมือน ของมีบิยอนรังแล้วก็มี ดาร์กเลนในตัวนะ ก็จะเป็นยังไงบ้างก็มาลองเล่นกันเลยในส่วนที่ผมจี้จัดไปวันนี้น่าจะเป็นเซตมาตรฐานมั้ง คือไม่รู้จะจัดอะไรแล้วยังไม่มั่นใจเรื่อง จี้สายไหนที่จะเป็นถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะผมจะลองจัดไปเล่นดูแล้วก็ลองมาทำคลิปให้เพื่อนดูว่าเซตนั้นมันโหดหรือเปล่าสำหรับใครที่มาคอมเมนต์นะก็ผมเอาไปก็เป็นหมวกป้องกันหมวกไทเทเนียมมาแหละแล้วก็เป็นสปริงไดโนแล้วก็การ์ดไพ่ทาโร่สุดท้ายก็เป็นแปนยานอวกาศโอเค มา ไปเลยเราก็จะกดไปในโหมดของ First นะครับกับ เดี่ยว2 Arena ไปเลย หรือได้ตัวอะไรมาเป็นคู่มือเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะเริ่มก่อน
ได้เป็นทูตสวรรค์กูยงนะ <laughs> โหเราจะฆ่าเขาตายไหมผมต้องเลือกเป็นการ์ดสีแดงนั่นแหละเพื่อให้เขา discharge นะครับคือแบบรี skill ไม่ได้อะ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
พอ auto เลยอะเพื่อนๆอะไรเนี่ยเขากลัวเราหรือเปล่า
Double 8
ขออนุญาตลดเสียงนะ ก็เราเลือกเป็น discharge นะครับเพื่อแบบให้เขาเป็น recharge ไม่ได้ นี่เขาเจอเราแล้วเขา auto เลยเหรอ เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
2
เบิ้ลนะเบิ้ลไปนะรอแบบดึงคอออกมา
4
ที่เขาก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคติดพื้นที่หมอกมาแล้วนะ ไปพื้นที่ที่เดิม เนี่ยมี skill ของ Dark Lane ด้วยนะ คือดึงศัตรูในแถวมาพื้นที่ของเราแล้วก็ไอ้ skill หมอกเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกหนึ่งรอบนะให้มันออกมาเยอะก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ครับนี่ก็เป็น skill ที่เป็นเงินขีดขีดสองขีดนี่เป็นความสามารถแบบ มันเรียกอะไรนะ เนี่ยเอฟเฟกต์เลือดไหลอ่ะเดี๋ยวผมขอทอยก่อน เดี๋ยวจบ turn เดี๋ยวจะอธิบายอีกรอบ โดดไหมแปนยานออกเปล่า 55% แล้วนะ ยังไม่ออกอีก 9ไป เนี่ยนี่ก็เป็น skill เหมือนยองลังแต่ติดแค่ไม่มี recharge นะครับ ไม่มี recharge เฉยๆ โอเคดูดเข้ามา ก็ในส่วน skill ของหมอกนะ เวลาเราสร้างเรามันจะเป็นหมอกพื้นที่สีเทาๆแบบเนี้ย แล้วเมื่อเวลาศัตรูไปตกพื้นที่หมอกอ่ะ มันก็จะ warp ไปตรงจุดที่มีหลุมดำสีขาวๆเนี่ย ก็ ผมก็ถือว่าเกรียนดีนะ เดี๋ยวมันยังไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่เมื่อกี้ <laughs> ผมแค่ดูดมาเฉยเขา auto ไปด้วย รู้สึกว่าจะกลัวหรือเปล่า <laughs> นี่ก็พูดไป เคได้ไปเจอกับสีการดีนะสาย Victory ดูซิว่า เราหรือเขาจะได้เปิดก่อน จริงๆผมอยากเปิดก่อน ผมอยากเริ่มทีหลังนะ เพราะว่าผมรอ landmark skill อ้าว ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ต้องตัดเขาก่อนเลยนะเพื่อนๆ คือเขาจะเล่นตรงสีเขียวอ่ะ เดี๋ยวเราจะดักเขาเลยดิ โอเค ผมเป็นสาย Victory นะ เราต้อง ดักอันนี้เข้าไว้ ดัก Victory เข้าไว้ เฮ้ยเขาไม่มีแปนทาสีนะ เบอร์2 เยี่ยม แปนไดโนไม่ออกเลยเพื่อน โอ้เขามาซื้อเมืองผมแน่นั้น โอ้ไม่นะ หมวกเราจะหายไปใน turn เดียวแล้วเนี่ย <laughs> โอ้แย่จัง โอ้หมดแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค landmark เราผุดนะ คือเขาดันเราไม่ได้แล้ว อ้าว <laughs> เราไปตกทำไมล่ะนั่นนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย โจแบบงงเลยเพื่อนๆ <laughs> คือเขาไปลงเมืองเขานะแล้วก็เคลื่อนที่เป็นแถวอะ แล้วไปตกเมืองผมอีกเพื่ออะไร ไอ้งงวะ <laughs> งง ไปตาต่อไปครับ โอ้เล่นสนุกนะวันนี้ แล้วก็เมื่อวานมีอะไรที่มันแบบแปลกใจนิดนึงก็คือผมไปเล่นเก็บแจธรรมดาครับกับเพื่อน ก็ มันมีเหตุการณ์หนึ่งอะที่ผมกด2ไปเพื่อนแล้วก็ไปเจอคู่หนึ่งอะผมก็เอ้าเล่นกันไปเรื่อยเอ้าสงสัยทำไมฝั่งนู้นมันไม่เล่นวะ เอ้าทีนี้เพื่อนผมเลยลองกดเข้าไปดูเอ้าเลยบอกว่าเฮ้ยนั่นมันคนบ้านเราเอ้า <laughs> คือเขาก็ไม่ทางนู้นก็ไม่ทักทายมาเลยนะแบบไม่รู้ว่าแบบรู้หรือเปล่าก็เลยแบบไม่เล่นเลยแล้วปล่อยให้พวกผมชนะเนี่ย ก็พอเล่นเสร็จอะไรก็ <laughs> ไปกล่าวทักทายไปกล่าวขอโทษอะไรกันที่แบบโอ้ไม่รู้ว่าเป็นคนในบ้านนะ คือเขาก็มาเก็บแจมกันนะแต่พวกผมเก็บครบไปแล้วผมแค่มาเก็บรอบทำภารกิจรายวันเฉยๆก็ เป็นเรื่องที่แปลกดีนะที่แบบการกดแล้วไปเจอคนในบ้านน่ะกดคู่แล้วไปเจอกันน่ะคือกดในบ้านก็บอกเลยว่าแบบพยายามอย่าไปเล่นตัดคะแนนคนในบ้านกัน <laughs> โอ้ก็ใครเคยเป็นบ้างก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ นี่ผมใช้เป็นอะไรเดี๋ยวดิชาร์จดีไป ผมมีหมวก2ครั้ง ทอย4ไปก่อนนะ ว่า เป็นยานเราจะออกไม่ออก ไม่เบิ้ลซะด้วย ไม่ออกเลยอะ เฮ้ยตานี้ทำไมเสียวๆนะเพื่อนตาเนี้ย <laughs> มีแววไม่ดี แววไม่ดีเสียเลย เอาเดเอาเด เอา เฮ้ย มอนเตอร์อะโวคาโดเขาไม่ออกเพื่อนๆ อะไรวะเนี่ย เอาให้เอาใหม่เอา ผมจะได้ไปเอาแรมนะผมจะได้พูดสักที พูดไหม พูดนะครับ เยี่ยมเลย นึกเขาจะกันตรงหลุมโอเคหรือว่าเล่นเป็นนะเล่นเป็น เล่นเป็นเล่นเป็น สามารถทอย double ไปลงตรงนี้ได้เบิ้ล12ไป เฮ้เบิ้ล12ได้ดีนะข้ามหลุมดำไป ดึงได้หรือเปล่า ดึงไม่ออก ขอดึงอีกรอบนะ โอเคขอตรงดักหน้าเลยกัน กันไหมกันนะโอเค โอเคพื้นที่หมอกผมขยายแล้ว <laughs> ที่เขาจะดักตรงไหนของเรา คือแบบมีหลายที่มากที่ดักคือมันเล่นยากมากสำหรับรูเบลนะครับการวางสปริงป้องกัน สปริงอะไรวะ อ่ะลืมละ <laughs> ก็วางสปริงนั่นแหละ ใช่ไหม โอ้เตะผมด้วย 11M เอง เขาจะไปตรงจุดไหนตรงนี้เป็น turn ที่8นะตรงมอนในอะโวคาโดมันยังทำงานอยู่แต่ว่า โอ้ แพงจัง ต้องซอย10แล้วต้องซอย10แล้ว เขาหมวกหมดแล้วนะน่าจะดึงมาได้ละ ยอมแพ้เลยไหมยอมแพ้เลยไหม ยอมหรือเปล่า น่าจะยอมแหละตัดการ์ดขนาดเนี้ย ไป ไป อีกสักเกมไป คือแบบเพลินดีนะเล่นตัวใหม่ <laughs> คือยังไม่ได้ผมยังไม่ได้รับเอา buff มาเลยนะเนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้ด้วยว่า buff ตอนอัพเวลเต็มมันจะเท่าไหร่มันคืออะไรอ่ะ แต่เล่นเสร็จเดี๋ยวเราลองไปอ่านกัน โอเคได้เล่นเป็นคนที่2อ่ะเป็นการดีนะถ้าเล่นแบบตัวล้มละลายแล้วเริ่มเป็นคนที่2คือเราจะได้มีโอกาสลูกใส่เขาก่อน คือแบบผมชอบ skill นี้มากเลยเป็น skill ที่แบบ <laughs> มี3ความสามารถเลยอ่ะ ดีคือมี landmark ผุดแล้วก็มีตรง skill ของบิยองลังด้วย ทำไมไม่สร้าง landmark ให้ ก็อ๋อน่าจะเป็นตัวนาเดียลิงก์อ่ะเขาก็เลยแบบความสามารถไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แล้วหมวกเขาออกดีนะเนี่ย landmark ผุดไหมผุดไหมผุดไหม50อ่ะ ไม่ออก ผมเลือกเป็นทำลายเมืองแล้วกัน เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยสวย7นะ ผมจะมา ลง landmark แล้วก็ <laughs> เอาเคลื่อนย้าย เข้าไปดึงอยู่ด้านหน้าเขา โอเคออกแล้ว ผมจะลองเอาดึงในแถวออกนะมันจะออกไหมดึงในแถวออกครับ เขาไม่มีจี้ป้องกันด้วย เล่นง่ายเราเล่นง่าย <laughs> เขาก็มีหลบหนีทำไมแปน ผมเอาไอ้นี่มาเพื่อพวกนาเดียอะไรนั่นเนี่ยเอาไม่ได้เอามาเหรอ <laughs> ไม่ได้เอามาเลยว่ะ ผมเอาให้ทาโร่มาโอ้โหลืมไปเลยผมมีดูดในตัวนะ คือต้องมา ดักกันต้องมารู้กันทีหลังว่าเขาจะใช้ skill เงาไหมถ้าออกรัวๆนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน คือเราจะเป็นแบบเล่นยากไปเองเลย คือเขาหลบหนีเก่งมาก เอา auto เลยอ่ะเพื่อนๆคู่ดีกว่าผมไม่อยากเสี่ยงจริงๆแน่เกือบแล้วไง <laughs> คือแบบเดี๋ยวนี้เขากลัวตัวใหม่กันเหรอหรือยังไงคือแบบ auto กันระนาวเลยอะ ตั้งแต่พระสุทนตัวแรกแล้วนะ อ้าวเล่นผมละ โอเค เบอร์12ไป เบอร์2ออกเราไปดูดเขากันไปดึงเขากัน โอเคออกจากเกาะทำงานครับ ฮะผมยังไม่ยอมแพ้อะ <laughs> ผมยังไม่ยอมแพ้ มาอีกไหม กลับหรือเปล่ากลับหรือเปล่ากลับ นี่ผม skill เลือดไหลทำงานนะ โอเคเขากลับมาแล้วนี่ landmark ผมพูดไหมโอเค landmark พูดครับ ดีไหมโดนดักไหมเนี่ย เอาเฮ้ย <laughs> เฮ้ย โอเคเรายังดูด landmark เข้ามาใช้ landmark เลยดูดมาโบเข้ามาใช้เรื่อยๆนะครับ ไปคูณเมืองปะเนี่ย รู้สึกว่าตรงถ้าเป็นตรงหมอกไปทับในพื้นที่ไหนคือแบบเงานาเดียจะไม่ทำงานเลยนะ ที่แปลกดีฮะ นี่ก็เพิ่งรู้ใช่หรือเปล่าเพื่อนๆใครรู้ก็ฝากช่วยคอมเมนต์ด้วยหน่อยนะ แล้วทำไมเมื่อกี้เขาไม่เคลื่อนย้ายไหนเขามาสามารถเคลื่อนย้ายดึงผมได้นะเมื่อกี้ อะไรเนี่ย โอ้โหแพงนะเนี่ยต้องใช้การแล้วล่ะเขาไม่ตัดการหรือเปล่า มีไหม ไม่มี เยี่ยม 9ไป <laughs> คือนาเดียเล่นยากแหละ เล่นยากจริงๆเนี่ย นี่คือนี่อ่ะ skill หมอกโอเค skill นาเดียงานนะ ผมไม่รู้ว่าลงหมอกแล้วพวก skill หลบหนีมันยังทำงานหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้อ่านให้แน่ใจ โอเคเดี๋ยวเราไปอ่าน buff ตัวเมื่ออัพเต็มของตัว ยุนรังกัน รับรางวัลแป๊บ เห็นอดใจไม่ได้เลยแบบเห็นตุ่มแดงๆในหน้าจอเนี่ย <laughs> อยากกดเข้าไปรับตลอดเลย มาแล้วเข้าไปหน้าประกาศนะ ไปดูว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้าง นี่ buff พิเศษของตัวธรรมดาก็ถ้าเต็ม30นะครับก็จะเป็นแบบเมื่อตก landmark ตัวเองโอกาส 60% เรียกฝ่ายตรงข้ามในแถวมาใช่หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นี่ เอ้ยหรือใช่วะ อ๋อนี่ขึ้นย้ายในแถว เอ้ยเพื่อทำไมมันเหมือนกันวะ ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยผมคิดไปเองเนี่ย skill 1กับ skill 2ก็ธรรมดาแต่อันนี้มันเหมือนกับด้านบนยังไงไม่รู้อะ buff พิเศษเหรอ ไม่คือผมอยากรู้ว่า buff ตอนอัพเต็มอะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว <laughs> อ๋อนั่นเป็นอันนั้นเป็น buff แยกนะอันนี้ buff พิเศษต่างหาก ก็นี่ได้ละเจอละเราหาเจอแล้วครับ ก็เมื่ออัพเต็ม30นะโอกาส 90% ป้องกัน skill บังคับย้าย2ครั้งแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนที่2ครั้งทันทีก็จะย้ายไปยังเกาะร้างก็เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไร ตัวมันจะเป็นตัวป้องกันแล้วก็เป็นตัวบังคับย้ายไปเกาะร้างเมื่อเคลื่อนย้าย2ครั้งนะ โอเคก็ จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นไงบ้างถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ คอมเมนต์อะไรก็ได้เพื่อให้ผมได้ไป ทำคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ